ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการปิดแชทลอยของ Bilibili กันนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนในเครื่องคอมพิวเตอร์กันก่อนนะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมองมาที่เมาส์ที่ผมชี้นะครับผม มันจะมีตรงนี้ครับผม ปิดข้อความลอยเราก็สามารถกดคลิกซ้ายไปได้เลย ปึ๊บ ข้อความลอยมันก็จะหายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเปิดเนี่ยก็มาคลิกซ้ายตรงนี้อีกครั้งครับ จนมันจะเป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ เวลาเราดูเนี่ยมันก็จะมีข้อความลอยเด้งขึ้นมา แล้วเราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความลอยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของมือถือนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูอนิเมะที่ท่านผู้ชมจะต้องการดูก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับนำนิ้วเนี่ยจิ้มไปที่หน้าจอที่อนิเมะที่กำลังเล่นอยู่นะครับ จากนั้นมันจะมีปุ่มขยายหน้าจอให้ทำการกดไปครับ มันก็จะได้หน้าจอใหญ่มาอย่างนี้นะ ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตลูกศรสีแดงที่ชี้อยู่นะ มันจะมีนี่ครับผม มันจะมีตัวเปิดปิดแชทลอยอยู่นะครับ ให้เราทำการกดจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ แบบเนี้ยจะถือว่าเป็นการปิดแชทลอย แต่ถ้าเกิดเรากดเปิดเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมครับ แชทลอยมันก็จะกลับมาแล้ว ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ข้อความใส่แชทลอยได้ครับผม ก็วิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยว่าแชทลอยเปิดอยู่หรือไม่เนี่ย ก็ให้ดูที่ว่ามันจะมีช่องให้เรากรอกข้อความไหม ถ้ามีช่องให้เรากรอกข้อความเนี่ยแปลว่าเรากำลังเปิดแชทลอยอยู่นะ แต่ถ้าเกิดปิดอยู่เนี่ยมันจะไม่มีกล่องข้อความให้เรากรอกนะ โอเคครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ